สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel หลังจากกล่าวพูดว่าเรื่องของแพรวพราวแสงทองกับน้องสันไปแล้วเนาะก็เป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งก็เหมือนกันนะครับแหมช่วงนี้แอดดิวเดี๋ยวทำอะไรที่เป็นคู่ไปหมดเลยนะ <laughs> การคู่กันมันก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันถูกไหมครับอ่านัก support ภรรยาเบอร์หนึ่งเลยนะครับนัก support ภรรยาใครครับ ก็คือบอยศิริชัยนะเขาเป็นนัก support ภรรยาแอนอรดี เป็นการ support ที่ดีมากๆดีต่อใจมากๆด้วยนะครับบอยคือที่สุดแล้วก็ใจเกินร้อยไปเลยนะฮะเอาใจไปเลยเกินร้อยนะสมกับชื่อวงเขาแหละนะครับ โดยบอยศิริชัยเนี่ยเขาก็ได้ โพสต์นะครับเมื่อสิบชั่วโมงที่แล้วเนาะว่า แปดโมงของวันที่แปดเดือนแปดปีหกแปดพรุ่งนี้ ขอพลังจากแฟนคลับแอนอรดีหรือแฟนคลับบ้านฮัก เอ บี บ้านแฟนบอยและแฟนคลับทุกบ้านทุกชมรมที่ support สนับสนุนกันด้วยดีมาตลอด รวมเป็นหนึ่งเดียวผลักดันเพลงชีเสิร์ฟด้วยการกดค้นหาที่ YouTube เข้าไปฟังให้จบกดแชร์กดไลค์และอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทำแบบนี้ซ้ำๆวนไปตลอดทั้งวันเลยนะครับอ่ะเชื่อว่าเพลงของ อรดีแบรนด์นะฮะหรือแอนอรดีเนี่ย เป็นเพลงที่ติดหูแน่นอนนะครับอย่างเพลงบังเอิญมันได้อ่ะก็เอาไป cover กันเอาไปเต้นกันเอาไปร้องกันซึ่ง เฮ้ย มันดีอ่ะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ คนที่แต่งเพลงเนี่ยเขานึกถึงแอนอรดีเขาแต่งเพลงให้แอนเขาต้องดูด้วยนะว่าบุคลิกเป็นยังไงเหมาะสมกับเพลงสไตล์ไหน แล้วก็สไตล์ลงสไตลิสต์นะครับการเลือกชุดการเลือกเสื้อผ้าการถ่าย เอ็ม วี ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็น งานแบบระดับที่แบบว่าทุกคนต้องคาดหวังอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จไปแล้วกับเพลงบังเอิญมันได้อะ จนมาถึงนะครับเพลงล่าสุดนะฮะ ก็บอกได้เลยว่า ลองเข้าไปหาฟังดูนะว่า She Serve เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหนแต่แอดดูบอกได้เลยว่าพวกคุณไม่ผิดหวังเพราะว่าวันก่อนดู teaser ปล่อย teaser ออกมาแล้วคือดนตรีปังมากครับผม ดนตรีคือดีมาก มันมีความร่วมสมัยมันมีความเป็น dance แบบกรุบๆเบาๆโยกๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันได้นะมัน touch ใจ เดี๋ยวนี้เขาดูนะเขาดูที่ลักษณะการเต้น แล้วก็ลายเต้นต่างๆเสื้อผงเสื้อผ้าที่มันเข้ากับองค์ประกอบของฉากอ่ะ ซึ่งลายเต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกระแตนะครับแต่เป็นเพลงคนละแนวกันกระแตเขาจะออกเป็นแนวแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรสตริงสตริงแบบ Inspiration อ่าประมาณนี้นะครับ แต่แอนอรดีเนี่ยจะเป็นลูกทุ่ง แต่เป็นลูกทุ่งโมเดิร์นร่วมสมัย ซึ่งทำให้เพลงเนี่ยมันกว่าเดิม เพราะก่อนหน้านี้แอนเขาก็เคยไป featuring กับ Fucking Hero สารวันเตี้ยลงอะไรใช่ไหมฮะ แอดก็ฟังฟังอยู่ช่วงสงกรานต์อ่ะ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะ คือคนที่จัดทำเพลงที่เป็นโปรดิวเซอร์ทุกอย่างเนี่ยเขาคงมองเห็นอะไรในตัวแอนอรดีว่าผู้หญิงคนนี้จะขับเคลื่อน เมืองไทยประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ อยู่ในประเทศไทยและความเป็นไทยเราเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนชอบแล้วก็มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมากๆ ถ้าได้แอนอรดีมาร่วมงานกับการทำงานเพลงนะครับอ่ะ ขออนุญาตทานน้ำ ก็คือพ่อบอยเนี่ย เขาก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไป กดไลค์กดแชร์ใน YouTube นะครับ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเพลงปล่อย หลายคนเนี่ยอยากฟังมากๆเลยนะฮะ บางคนก็กล่าวนะว่าแม่รอเบิ่งบอยแอนอยู่ นัก support ของภรรยาที่ดีที่สุดอ่ะอันนี้เห็นด้วยเลยเพราะว่าบอยเมื่อเห็นภรรยาทำงาน หรือมีโครงการอะไรก็ตามแต่เนี่ย ชีวิตของเขาเนี่ยคือ มอบให้กับภรรยาทุกๆอย่างทั้งหัวใจทั้ง ร่างกาย บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้รักผู้หญิงคนนี้มากๆ รักแอนอรดีมากๆนะครับ ต่อให้มีทะเลาะกันบ้างหยุมหัวกันบ้างสุดท้ายแล้ว ก็ไปไหนกันไม่พ้นครับ เพราะว่า เขาคือความรักของบอย แล้วแอนอรดีเขาก็รักบอยมาก เพียงแต่ว่าผู้หญิงบางครั้งก็อยากให้ผู้ชายง้อใช่ไหมเออผู้ชายบางทีก็ มีลูกเล่นหน่อยเพราะอะไร ก็บอยก็หน้าตาดีไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ใช่ไหมต่างคนแรกๆก็ต่างมีอีโก้กันอยู่ พอรู้สึกว่านานๆไปอีโก้แตกครับ <laughs> อีโก้แตกแล้วครับไม่ไหวแล้ว กูเอาความรักมาก่อนตอนนี้ สุดท้ายก็คือรักกันเหมือนเดิม แล้วก็เข้ามาเคลียร์ใจกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น moment ที่ดีมากๆเลยที่เราได้เห็นบอสบอยเนี่ยไม่เคยลืมที่จะ support ภรรยา เพราะทุกครั้งที่เราเห็นเนี่ยก็จะมี support ช่วยเหลือทุกอย่างเลย แต่บางครั้งเนี้ยอะอย่างเพลงที่แล้วเนี่ยบังเอิญมันได้อะบอยก็โปรโมทให้ แล้วก็ไม่เคยที่จะหยุดโพสต์เลยเพราะว่าเชียร์หวานใจที่รัก ส่วนมาตอนนี้ก็จะเป็นอ่าเพลงอีกแนวหนึ่งต้องฟังตัวเต็มก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า เพลงแอนอรดีเนี่ย จะมีอะไรที่เป็นวาไรตี้หลากหลายนะครับ โดยแฟนคลับเนี่ยเขาก็พร้อมใจกันเพื่อที่จะ อยากเข้าไปฟังเพลง อยากเข้าไปดูว่าเรื่องเสื้อผ้าเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องอื่นๆต่างๆเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูที่ She Serve นะฮะเพลง She Serve นะครับ She Serve She จัดเต็ม She อ่ะก็ว่ากันไปนะ เขาจะตัดเต็มในรูปแบบไหนก็รอให้เขาจัดเต็มไปประมาณนั้นนะครับเออทุกคนก็พร้อมมากๆพร้อมจ้าโอเคค่ะพร้อมที่สุดพร้อมมากๆเลยวิอ่าวิคือใครวะ พร้อมมากๆเลยวิพร้อมค่ะพร้อมมากๆเลยอ่าพร้อมที่สุดพร้อมตลอดพร้อมปั่นวิวนะจ๊ะพร้อมตลอดทุกคนพร้อมหมดนะ <laughs> พร้อมกันเข้าไปพร้อมกันเพื่อเชียร์ ให้ผู้หญิงไทยคนนี้ให้มันดังไกลก้องโลกไปเลยในความสามารถเพราะว่า เรื่องความสามารถเรื่องของการทำงานเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วเนาะเห็นกันอยู่แล้วว่าบอยก็เป็นคนเก่งนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจทำนู่นทำนี่ในองค์กรอีกหลายคนต้องดูแลชีวิตพนักงานโอ้โหเยอะมากๆแล้วแอนอรดีเนี่ยเมื่อแยกวงออกไปทำวงของตัวเองเนี่ยก็จะมีความวุ่นวายไม่ต่างกันเพราะว่างานทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนเหนื่อยหมด ทุกคนมีความเหนื่อยหมดครับท่านผู้ชมไม่มีงานไหนที่สบายนะที่แบบว่าโอ้โหสบายที่สุดได้รับเงินเดือน คือถ้าสบายจริงๆอ่ะอาชีพนั้นคงเป็นอาชีพที่นอน นอนและนอนตื่นขึ้นมารับเงินเดือนแล้วก็ไปนอนต่ออ่ะกินไหมก็อาจจะมีกินบ้างแต่ก็ต้องไปนอนต่ออาชีพนี้มันมีจริงเหรอวะ อาชีพนี้มีจริงไหมอะถามหน่อย เห็นเขาบอกว่ามีในประเทศจีนใช่ไหมครับ ใช่ไหม แอดจะได้ไปสมัครนะครับอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับชีเสิร์ฟชีป้อนชีเสิร์ฟอย่างเดียวโอเคสวัสดีครับ